เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 สบยช ให้การต้อนรับนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์ และคณะตรวจเยี่ยม เพื่อเยี่ยมชมการทำงานและการให้บริการของ สบยช ได้แก่ กลุ่มงานผู้ป่วยนอก OPD บริเวณห้องฉุกเฉิน ER เพื่อดูกระบวนการรับส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤต รวมถึงห้องปฏิบัติการทางเทคนิคการแพทย์ เพื่อดูการทำงานในการตรวจพิสูจน์การใช้ยาและสารเสพติดของผู้มารับบริการ ต่อจากนั้นไปยังศูนย์ลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งมีการดำเนินงานในรูปแบบ One Stop Service แก่ผู้ป่วยและญาติในการมารับเมทาโดน และรับการช่วยเหลือด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว จากนั้นเข้าเยี่ยมชมการทำงานในหอผู้ป่วยบำบัดยาทับทิม1ซึ่งเป็นหอผู้ป่วยบำบัดสุราที่มีอาการยุ่งยากซับซ้อน และมีโรคแทรกซ้อนร่วมด้วย พร้อมทั้งพูดคุย สอบถามอาการกับผู้ป่วย และมอบของเยี่ยมแก่ตัวแทนผู้ป่วย และเดินทางไปยังหอผู้ป่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทองเนื้อ9ซึ่งเป็นหอผู้ป่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยในรูปแบบ FAST ที่พัฒนามาจากชุมชนบำบัด หรือ Therapeutic Community TC โดยท่านอธิบดีได้ให้กำลังใจแก่ผู้ป่วย พร้อมทั้งมีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่ผ่านการบำบัด ได้รับการศึกษาและประกอบอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อจากนั้นเยี่ยมชมกระบวนการทำงานห้องปฏิบัติการด้านพยาธิวิทยา คลินิก และเทคนิคการแพทย์ ในการยืนยันการตรวจพิสูจน์ยาและสารเสพติด ซึ่ง สบยช เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สามารถดำเนินงานในการตรวจยืนยัน การใช้ยาและสารเสพติดได้ และเข้าตรวจเยี่ยม Home Ward การดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน เพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและครอบครัว ท่านอธิบดีได้พูดคุยและให้กำลังใจผู้ป่วยผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการ แสดงผลการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของ สบยช และการดำเนินงานร่วมกันกับเครือข่าย ทั้งชุมชน โรงเรียน และองค์กรเอกชนณ ห้องประชุม 9 ชั้น 5 อาคารอำนวยการ จากนั้นรับฟังผลการดำเนินงานพร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค และให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนางาน การเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้กำลังใจแก่บุคลากร โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากร ให้การต้อนรับณห้องประชุมพลเรือตรีนายแพทย์วิทูล แสงสิงแก้ว ชั้น 5 อาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือ สบยช กรมการแพทย์